สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจและ เอฟ ซี เสียนนท์ สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่าเกี่ยวกับผลงานการแสดงเมื่อคืนนี้ของน้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง และว่า วันต่อไปจะเดินทางไปทำการแสดงที่ไหน เดี๋ยวผมจะพูดและเล่าให้ฟัง แต่ก่อนอื่นผมก็ต้อง ขอฝาก เรื่องหนังภาพยนตร์คายอ้อ ของบอสโจเป็นผู้อำนวยการสร้างน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนแสดง หนังภาพยนตร์คายอ้อจะทำการฉายในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม หกแปด พร้อมกันทั่วประเทศ อย่าลืมนะครับสำหรับ เอฟ ซี น้องอุ๋งเพชรบ้านแพง และสำหรับผลงานการแสดงเมื่อคืนนี้ที่ บ้าน ช่างมิ่ง ตำบลช่างมิ่งอำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ผลปรากฏว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี รุ่นพ่อรุ่นแม่เดินทางมาให้กำลังใจน้องเพชรบ้านแพงเป็นจำนวนมาก อบอุ่น อย่างมากเมื่อคืนนี้ทำให้ สังกะสีเกือบแตกเมื่อคืนนี้ หรือว่าเยอะมากนะครับเมื่อคืนนี้สำหรับพี่น้องชาว อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร และวันนี้ก็ <coughs> เป็นวันที่น้อง พักผ่อนคือเป็นที่เป็นวันเดินทาง ของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ก็น้องก็จะได้น้องอุ๋งอิ๋งก็จะได้พักอีก หนึ่งวันและวงก็จะได้พักหนึ่งวันสำหรับวันนี้คือวันเดินทาง เพราะว่า จะวันพรุ่งนี้จะได้เดินทางไปทำการที่อำเภอบ้านกวด จังหวัดบุรีรัมย์สำหรับวันพรุ่งนี้ และวันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้พักผ่อนอยู่ที่บ้านหนองคู อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับสำหรับวันนี้ และวันพรุ่งนี้ก็คงจะไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์และอย่าลืมนะครับ พรุ่งนี้ ชาวอำเภอบ้านกวด จังหวัดบุรีรัมย์ ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับผม